มันแม่เข้าใจอยู่คำว่ามาคราวนี้ตัด skinhead แล้วก็จะไว้จุกอย่างนี้เหรอลูกล่ะแม่เข้าใจอยู่ว่าระบายมันออกระบายมันออกทางด้านทรงผม เอ้ยสะใจอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่ว่า ถ้าทำให้มันเรียบร้อยก็ดี เข้าใจไหมลูก
ครับ
ทำให้มันเรียบร้อยก็ดี
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทรงใหม่ดู
เออเปลี่ยนทรงใหม่ดู
เฮ็ดแบบบ่ต้องใส่โค้งผมโค้งหยัง
อืม เออไม่ต้อง
เจ้าของเอาออกหมดเลยลูก
ตัวเองจะเป็นหนุ่ม บางครั้งนี่ มันสะใจเราเป็นวัยรุ่นนู่นนี่นั่นแต่ว่า เออถ้า มัน เรื่องความเหมาะสมมันเหมาะสมไหม เออเห็นไหมพ่อชอบไหม
ไม่ชอบครับ
เออไม่ชอบแม่ชอบไหมไม่ชอบ สองคนแล้วนี่แม่เนี่ย ขนาดว่ารักเธอที่สุดก็ยังไม่ชอบ ฉะนั้นนี่สามเสียงนี่เป็นเอกฉันท์
ครับ
ฉะนั้นนี่ต้องทำ
ผู้ใดมาแล้วเกียเอิ้นโอ๊ยแม่มาตัดผมให้นี่โอ๊ย
เออ
ไถออกมาเลย
เออ
จังเฮ็ดซั่นดอก